จัดมาอีกกับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid Mid ตัวนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ไมล์เพียง แปดหมื่น เท่านั้นนะครับ ผ่อนแค่หมื่นกว่าบาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ ได้ในส่วนของโฉมหน้าสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด Hybrid Mid เลยนะครับ สีดำสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของล้อยางนะครับ ได้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ ล้อแม็กอัลลอยเดิมๆโรงงานนะครับ สภาพรอบๆคันสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ด้ามจับเป็นโครเมียมนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆคันหน่อย รถรับประกันเครื่องเกียร์ สอง ปีเลยนะครับ สภาพสวยเกรด A แน่นอน ด้านหลังนะครับ มีจุดเซ็นเซอร์ให้ถึง สอง จุดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับ เป็นตัวไฮบริดนะครับ ด้านหลังมาในส่วนของภายในตัวเบาะหนังสีดำนะครับ สวยๆ แจ่มๆไปเลยนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ก็มาในส่วนของเบาะหนังนะครับ นี่ตัวเบาะปรับระบบไฟฟ้าเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะครับ หน้าจอสัมผัสแอร์ระบบออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสองก้านนะครับ และไมล์เพียง แปดหมื่น เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid Mid ตัวนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ใครสนใจนะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ปัดขวาจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์เลยครับ